สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาปัดโทปัดโทปัดโทเป็นอย่างน้องบัดนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผุ่นอยู่ถนนค่ะ รถตำรวจ 3-4 คันจอดเรียงกันอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่ถนนพุ่นน่ะ เดี๋ยวนะจูลี่สิซูมให้เบิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันตอนแรกเพิ่นไปจอดอยู่หม่องขายบลูเบอร์รี่จูลี่เด้อค่ะพี่น้อง สามคันจอดเรียงกันอยู่หั่นล่ะ แล้ววันนี้เลยมาหม่องนี้ค่ะ ออกจากหม่องจอด ออกจากหม่องที่จูลี่ขายบลูเบอร์รี่แล้วมาจอดอยู่หน้าถนนค่ะ สามสี่คันเด้อค่ะบ่แม่นสามคัน เห็นสามคันซื่อๆแต่ที่จริงสี่คันเด้อค่ะพู้นน่ะ What is it, honey?
They're chasing somebody and they couldn't find him, and they were asking if I could kind of hide down there, if they could go hide down there someplace and take their drone and try to catch him.
Uh-huh. อ๋อ
And he's on a then he drove by here in a <laughs> bicycle, and he said, "That's him, that's him! I gotta go get him."
อ๋อ
So they just put the cuffs on him.
โอ้ I see. อืม อ๋อ เอ้า เพิ่นดักจับคนค่ะพี่น้อง เพิ่นดักจับคน พระเอกเราลงไปเบิ่งหัวก็ขึ้นมา พอดีจูลี่บอกว่าเห็นรถตำรวจจอดอยู่หม่องจูลี่ขายบลูเบอร์รี่นะเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งว่าซั่นวันนี้เราไปคุยกับตำรวจ ตำรวจบอกว่าเพิ่นดักจับคน ตอนแรกเพิ่นสิขอเข้าไปในที่จูลี่ไปซุ่มจับนะคะพี่น้องไปซุ่มจับ แล้ววันนี้ จังใดบุนี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นโง่กลับแล้วเพิ่นเห็นมันปั่นจักรยานผ่านว่าซั่นเพิ่นว่านั่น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 แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นมันว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยได้ไปจับนะคะพี่น้องนะเพิ่นกำลังจับอยู่ โอ้ จูลี่แฮ่งไปเก็บบลูเบอร์รี่ผู้เดียวอยู่อะอยู่ในป่าคันแม่นจับบ่ได้นี่บ่กล้าลงไปเก็บเด้ค่ะพี่น้อง ย้าน ผู้ร้ายแบบนี้ก็ย้านเด้สิบอกให้ <laughs> ย้านตายคักเด้พี่น้อง หาจะว่าเด้อ <laughs> ผู้ร้ายเทิงสิอ้วนเทิงเตี้ยแบบนี้จูลี่ก็ย้านตายเด้สิบอกให้นั่นเพิ่นกำลังจับอยู่เด้อค่ะน่ะนั่นล่ะค่ะบ่มีหยังดอก พอดีเห็น ฉุกเฉินก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ นี่พุ่นเด้อค่ะร้านขายบลูเบอร์รี่จูลี่ก็อยู่ข้างล่างพุ่นล่ะเอ้าสรุปแล้วเพิ่นก็จับได้แล้วล่ะ How many are they, honey?
Just one person.
Just one person. ผู้เดียวหนึ่งดอกว่าซั่นพี่น้อง
<laughs>
What he did, you know?
I have no idea. But when we saw him here, they thought he disappeared.
อ่า
And then one of them saw him going down that way on a bicycle.
อ่าฮะ
So apparently one of them took off down there, and then his bicycle turned around and came back this way.
อ่าฮะ
And I already had him up here <laughs> because I was letting them in the field so they could use a drone with and try to catch him.
Oh, you did. Oh, you did. You talk to them, huh?
Oh yeah, I talked to all of them. I talked to him up there at the house, and then he asked me, he told me what he was doing,
อือฮึ
and he wanted to be a kind of hidden someplace that
อือฮึ
nobody could see him, what they were doing. I said, well, I'll give you access out in the back field. Nobody will see you back there.
อือฮึ
And just follow me down there. So about that time, <laughs> just after I pulled in the driveway, here the guy comes by on his bicycle.
อ่าฮะ
And one of them that was still down there turned around and caught him, and then the other guy came out too.
อ๋อโอ้พระเอกอธิบายให้ฟัง เราคุยกับตำรวจว่าซั่นเราก็เลยบอกว่าเราอนุญาตให้เข้าไปในที่ไปแอบในที่เราได้ว่าซั่นแอบซุ่มจับนะคะพี่น้อง พอดีเพิ่นพ้อมันก่อน มันหนีตำรวจบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่รู้ว่ามันไปเฮ็ดอิหยังมาเด้อค่ะพี่น้อง ตำรวจ3-4คันอยู่ Are they sure it's him, honey?
Well, it sure looks like it. They got him all cuffed up there.
Mm-hmm. Well, hope nobody else <laughs> in my blueberry patch.
Yeah.
<laughs> I'm afraid to go pick my berry. <laughs>
He's still got his cuffs on, so
อ่าฮะ
locked up.
ถามพระเอกแล้วว่ามันจับถึกโตบ่ล่ะซั่นดอก <laughs> คันบ่แม่นนี่ข้อยบ่กล้าลงไปเก็บบลูเบอร์รี่ผู้เดียวเด้ว่าจั่งซี้ดอก เลาบอกว่าก็สิแม่นอยู่ดอกเขาจับมันใส่อั่นกุญแจมืออยู่ปานน่ะว่าซั้น พู้นน่ะพี่น้องอยู่ถนนใหญ่เด้อค่ะเด้อ ถนนใหญ่ทางผ่านหม้องจูลี่ขายบลูเบอร์รี่นั่นล่ะพู้นตำรวจสามคัน จับขึ้นรถแล้วค่ะ จับขึ้นรถเข้ารถแล้ว They done, honey. Look like they done. They get ready to go now.
Put him in the car, huh?
Yeah. <laughs> They got his bike now. <laughs> นั่นล่ะค่ะพี่น้อง จูลี่พอดีฉุกเฉินก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ จันก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จูลี่บ่รู้เด้อค่ะว่ามันไปเฮ็ดอิหยังมาไอ้คนที่เพิ่นจับนะพี่น้อง เพิ่น turn around and go back to town แล้วล่ะค่ะ เนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย